เบิ่งนี่เบิ่งสูตร ยันหมาที่ลงรถเนี่ย โอ้โหมีการล็อกเบรกวงเบรกมือเลยวะแน่นอนนี่เลยวะ เออเออเออ โอ้โอ้ ขับอยู่ ให้ขึ้นไปเหยียบเบรกให้ว่านั่น โอ้ตกล่องพอดี โอ้โหดดีๆวะ โหดเป็นโหดวะ เอาไปเลยไปเลย ฝีมือขนาดนะ เออ เนี่ยสเต็ปลงรถเนี่ย บ่ได้เลยแล้วดันบ่ออกเนาะ เป๊ะ สุดยอดเลย